แอนโธไซยานิน นักรบโมเลกุลที่หยุดการลุกลามและกระตุ้นการตายของเซลล์มะเร็ง คุณเคยคิดไหมครับว่า สารสีม่วงเข้มที่ทำให้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และผักบางชนิดสวยสะดุดตา จริงๆ แล้วอาจเป็นนักรบเงาที่คอยต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกายเรา สารนั้นก็คือแอนโธไซยานิน งานวิจัยพบว่ามันสามารถชะลอการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆ อย่าง MCF-7 MDA 231 และ MDA 453 โดยไปลดการสร้าง ROS และปิดสวิตช์เส้นทาง ERK12 และ AKT mTOR ที่มะเร็งใช้เป็นเส้นทางรอดชีวิต ไม่เพียงเท่านั้น แอนโธไซยานินยังทำให้ NF-κB pathway เงียบเสียงลง ส่งผลให้เครื่องจักรสร้างโปรตีนต้านการตายหยุดทำงาน เซลล์มะเร็งจึงไม่สามารถป้องกันตัวเองได้อีกต่อไป มันยังปิดกั้นตัวบ่งชี้การแพร่กระจาย เช่น VCAM-1 SP1 SP4 ทำให้เซลล์มะเร็งบุกและเคลื่อนที่ได้น้อยลง เหมือนตัดเส้นทางการรุกรานออกไปทีละขั้น และสุดท้าย แอนโธไซยานิน กลับเปิดประตูอีกบานหนึ่ง นั่นคือการตายแบบเอพอพโทซิสผ่านการกระตุ้นเส้นทาง P38 MAPK ERK12 และการทำงานของ Caspase 8 ผลลัพธ์คือ เซลล์มะเร็งที่เคยแข็งแรง กลับอ่อนแอ ถูกหยุดการลุกลาม และบางส่วนก็ถูกบังคับให้ตายไปเอง นี่คือการใช้พลังของสารธรรมชาติมาทำให้เซลล์ร้ายสิ้นพลังลง ข้อสำคัญ นี่คือการอธิบายกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อเข้าใจทิศทางชีววิทยา ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะบุคคล หากคิดจะใช้สมุนไพรหรือสารสกัดเสริมใด ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ ถ้าชอบเรื่องเล่ากลไกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เราจะพาคุณไปเจาะลึกพลังจากธรรมชาติที่น่าทึ่งอีกมากมาย